สวัสดีครับ ผมตำนาน channel เจ้าวังโนราห์จระเข้สุดโหดแห่งคลองอิปัน คลองอิปันคือคลองธรรมชาติแยกจากแม่น้ำตาปีในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นคลองที่กล่าวกันว่าในอดีตชุกชุมด้วยจระเข้ใหญ่น้อยมากมาย และหนึ่งในนั้นถือเป็นตำนานเล่าขานของสองฝั่งคลอง ก็คือสถานที่ที่เรียกว่าวังโนรา เหตุที่ได้ชื่อนี้มีเรื่องเล่าว่าเมื่อค่ำคืนหนึ่ง คณะมโนราห์กลับจากไปแสดงในยามดึก จำต้องล่องเรือสำปั้นใหญ่ผ่านเข้าสู่เวิ้งน้ำกว้างของคลองอิปัน ทันใดนั้นเองก็ปรากฏจระเข้ใหญ่ซึ่งเร้นกายอยู่ในวังน้ำเข้าจู่โจมหมุนเรือจนคว่ำและขย้ำฉีกกินเหล่ามโนราห์เคราะห์ร้ายจนหมดทั้งลำเรืออย่างสยดสยอง ลำน้ำทั้งสายเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ณ ที่แห่งนั้นจึงได้รับขนานนามว่าวังโนรา และเรียกขานเจ้าผู้ครอบครองวังโนราแห่งนี้คือ เจ้าวังโนรา จากวันนั้นนับเวลาล่วงเลยผ่านไปไม่นานนักก็ปรากฏเหยื่อเคราะห์ร้ายอีกสองรายซ้อน ทั้งคู่เป็นชายชาวบ้านน้ำคู่หูคู่เกลอกันมายาวนาน วันหนึ่งทั้งสองออกไปตัดหวายตามปกติ เพื่อนำไปขายบริเวณตอนเหนือของคลองแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านแถบละแวกดังกล่าวพร้อมผู้ใหญ่บ้านต่างระดมออกตามหาแต่ก็ไม่เจอพบเพียงลำเรือของเกลอทั้งสองที่ถูกคว่ำจนจมแลแตกละเอียด บรรดาชาวบ้านต่างพากันลงความเห็นว่าชายทั้งคู่คงถูกเจ้าวังโนราคาบไปกินเสียแล้ว ไม่กี่วันต่อมาก็ปรากฏหญิงสาวชาวน้ำพายเรือกำลังจะกลับบ้าน แต่เมื่อผ่านวังโนราแล้วก็หายตัวไปเฉยๆ ชาวบ้านพบเพียงเรือที่ถูกคว่ำพร้อมกับมีรอยแตกจากการกัดด้วยแรงมหาศาล หลังจากได้ลิ้มรสชาติเนื้อมนุษย์มาหลายครั้ง จระเข้ร้ายรู้สึกติดใจจึงเริ่มออกอาละวาดอีก คราวนี้เหยื่อของมันเป็นชายชราผู้มีอาชีพหาของป่าถูกคว่ำเรือและลากไปกินอีกราย ท่ามกลางความหวาดกลัวของชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านจึงทำการว่าจ้างหมอปราบจระเข้ฝีมือฉกาจมาจากแหล่งต่างๆ แต่ก็ดูเหมือนเจ้าวังโนราจะรู้ทัน มันกบดานเงียบจนชาวบ้านต่างเล่าลือกันว่ามันคือจระเข้ผีสิง อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถของโอมชุมทอง พรานจระเข้หนุ่มฝีมือดีที่เข้ามาล่าเจ้าวังจนมันต้องเป็นฝ่ายหนีหัวซุกหัวซุนบ้าง และถูกเผด็จศึกลงได้ในที่สุดท้าย เมื่อสัตว์ร้ายโดนปราบสำเร็จความสงบสุขที่นี่จึงหวนกลับมาอีกครั้ง เหลือเพียงตำนานเล่าขานถึงความโหดร้ายอำมหิตของจระเข้ยักษ์ที่มีชื่อว่าเจ้าวังโนรา ไว้ให้ลูกหลานฟังเท่านั้น